มาแล้วครับมาแล้วครับข่าวดีครับข่าวดีนะครับหลังจาก หยุดโครงการนะครับหยุดโครงการเยียวยาไปแล้วนะครับสำหรับการปิดรับสมัครนะครับ ไปไม่นานมานี้นะครับแต่ก็ยังหลงเหลืออยู่อีก หนึ่งจุดเจ็ด ล้านคนใช่ไหมข่าวนี้เลยฮะผู้ไม่ผ่านเกณฑ์เตรียมเฮ คลังเตรียมเยียวยารอบใหม่ครับ เย้ใช่ไหม ผู้ไม่ผ่านเกณฑ์ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านคนยังมีหวัง นะฮะคลังเปิดลงทะเบียนเยียวยารอบใหม่ครับไปดูซิ ใช่ไหมใช่ไหมเปิดนี่คือจะมีปุ่มให้กดด้วยไหมมีปุ่มให้กดมีอะไรให้เรา เอ่อให้คนที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนน่ะนะ ก็ลองกันดู จากกรณีมาตรการเยียวยานะครับ ห้าพัน บาทต่อเนื่องสามเดือนในโครงการเราไม่ทิ้งกัน ผ่าน ดับเบิลยู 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 เราไม่ทิ้งกันนะครับ ได้มีการทยอยจ่ายเงินให้กับผู้ลงทะเบียนอย่างต่อเนื่องจนถึงตอนนี้ถือว่าเข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายของโครงการแล้วนะครับ วันที่สองมิถุนายน หกสาม นี้กระทรวงการคลังได้ทำการโอน โอนเงินให้กับผู้ลงทะเบียนรับเงินเยียวยาจากมาตรการเราไม่ทิ้งกัน ที่ผ่านเกณฑ์และสถานะเปลี่ยนเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม หกสาม เป็นเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน เนื่องจากเป็นเงินเยียวยา สาม เดือน เมษาพฤษภาและมิถุนายนในกลุ่มที่โอนเงินเยียวยาไม่สำเร็จและกลุ่ม ชื่อบัญชีไม่ตรงกับชื่อนามสกุลที่ลงทะเบียน ที่ทาง เราไม่ทิ้งกันนะฮะ ขอให้ผู้ลงทะเบียนที่อยู่ในกลุ่มนี้ผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนหรือแจ้งข้อมูลเพิ่มเติมธนาคารอะไรก็ได้นะครับที่ตรงกับชื่อที่ลงทะเบียนนะครับ โดยมีผู้รับสิทธิ์ที่ผ่านเกณฑ์ในกลุ่มดังกล่าวทั้งสิ้น สี่หมื่น รายดังนั้นสำหรับผู้ผ่านเกณฑ์ที่ ตรวจสอบสถานะเงินเยียวยาแล้วเปลี่ยนสถานะระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า จนถึง สามสิบ พฤษภาคม สองห้าหกสาม กระทรวงการคลังโอนเงินเยียวยา หนึ่งหมื่นห้าพัน เลยนะครับเช่นเดียวกันนะครับภายในวันที่ ห้า มิถุนายนนี้แสดงแสดงว่าเดี๋ยววันที่ ห้า นะครับวันที่ ห้า วันที่ หก รับตังค์ได้เลยครับซึ่งผู้ลงทะเบียนรับเงินเยียวยาสามารถตรวจสอบสถานะโอนเงินเราไม่ทิ้งกันได้ที่เว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันนะครับ ใน เปิดเผยว่าจนถึงวันนี้นะครับ มาตรการเงิน เยียวยา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะฮะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทในโครงการเราไม่ทิ้งกันถือว่าปิดโครงการไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองห้าหกสาม ที่ผ่านมาโดยโดยกระบวนการเยียวยาได้ดำเนินการบรรลุไปแล้ว กว่า เก้าสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาตรการ จ่ายเงินเยียวยาโครงการเราไม่ทิ้งกันผู้ลงทะเบียนรับสิทธิ์เยียวยาทั้งหมด ยี่สิบแปดจุดแปด ล้านรายแบ่งเป็นผู้ที่ผ่านเกณฑ์ลงทะเบียน ยี่สิบสองจุดสาม ล้านรายซึ่งขณะนี้กำลังอยู่ระหว่างขั้นตอนการเก็บตก ส่วนที่คงค้างในระบบให้แล้วเสร็จนะครับก็เหลือแต่ คนในระบบใช่ไหมบางคนบอกว่าตกติดเหลืองนะตกหล่นอยู่เนี่ยก็ไม่ได้สักทีนะครับก็ยังไงเช็คดูด้วยและแก้ไขให้ถูกต้องเดี๋ยววันที่ห้าวันที่หกคุณก็ได้รับตังค์แล้วนะครับได้แล้วก็คอมเมนต์บอกด้วยนะเห็นบ่นมาตั้งนาน ว่าติดเหลืองอยู่นั่นแหละไม่ได้สักทีนะ กลุ่มที่เหลือคือผู้ที่ได้รับสิทธิ์ แต่บัญชี ไม่ตรงกับชื่อที่ลงทะเบียนเลยทำให้ระบบไม่สามารถดำเนินการโอนเงินให้ได้กลุ่มนี้ยังค้างอยู่อีกจำนวนหนึ่งเราเองก็พยายามโอนซ้ำ ให้ได้เยอะที่สุดนะครับแสดงว่าความผิดเป็นเป็นความผิดของคุณเองนะ ถ้าคุณไม่ได้เงินสักทีนะ ขณะเดียวกันนั้นในกลุ่มผู้ลงทะเบียนรับเงินเยียวยาเราไม่ทิ้งกันไม่ผ่านเกณฑ์นะครับอีก หนึ่งจุดเจ็ด ล้านรายจะมีการนำเรื่องเข้าสู่ที่ประชุมคณะกรรมการเยียวยาอีกครั้ง ในวันพฤหัส ที่สี่นะครับ ที่หารือถึงวิธีการเพื่อหารือวิธีการที่จะทำทำให้สามารถดำเนินการ ดำเนินมาตรการเยียวยาอย่างครบถ้วนไม่มีตกหล่นนะครับ ผู้ไม่ผ่านเกณฑ์ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านรายเราต้องมาพิจารณาดูว่ามีผู้ที่ไม่ผ่านเกณฑ์เท่าไหร่มีสิทธิ์อยู่ในโครงการอื่นๆเท่าไหร่เป็นหัวหน้าครอบครัวเกษตรกรเท่าไหร่มีชื่ออยู่ในประกันสังคมเท่าไหร่อยู่ในกลุ่มข้าราชการหรือกลุ่มเปราะบางกี่คนนะครับ ถ้าเป็นกลุ่มข้าราชการก็อดเลยนะฮะไม่ได้นะครับเพราะถือว่าได้เงินเดือนอยู่แล้วนะได้เงินทุกเดือนอยู่แล้วนะครับ ซึ่งข้อมูลเหล่านี้จะถูก นำเสนอ ให้ที่ประชุมพิจารณาเพื่อนำไปสู่ขั้นตอนของกรรมการกลั่นกรองเพื่อพิจารณารูปแบบ ความช่วยเหลือเพื่อนำเสนอครม.ต่อไปนะครับ นอกจากนี้ในวันพฤหัสที่จะถึงนี้ทางกระทรวงการคลังจะได้ทำสรุปข้อมูลรายละเอียดโครงการเราไม่ทิ้งกันเพื่อชี้แจงต่อสื่อมวลชนอีกครั้งหนึ่งนะครับครั้งหนึ่งด้วยนะฮะก็จะ แถลงการสื่อมวลชนก็อย่าพูดเรื่องเก่าครับผมเบื่อที่จะอ่านซ้ำๆซากๆข้อมูลเก่าอยู่นั่นแหละนะฮะ รู้อยู่แล้วนะว่าเป็นมายังไงเหลือกี่คนอะไรยังไง ให้เข้าสาระได้เลยนะ ผมว่าเบื่อนักข่าวก็เขียนข่าวเก่าด้วยนะเสียเวลาให้อ่านนะครับ คนฟังก็เสียเวลาฟังใช่ไหม ครับข่าวด่วนออนไลน์เขียนเจมคอมอ่านขอบคุณครับ